ธนูคือจังดังดีวะ เฮ็ดหัวธนูใหม่แน่นี่เฮ็ดขี้หายโพด โอ้ย <laughs> เอาเข้าแบบเก่านะ
เดี๋ยวลงตาบอยู่ หรือตาบเลยบอกว่าเดี๋ยวไปเอาเก่ากัน
เข้าตัวนี้มันแผบเว้ย เบาขึ้นดีนะ <laughs> เอาลงยันบ่ดื้อบ่
เดือดของด้วยก่อน
ของเราบ่ บ่ของดอก มันสิผ่านเสือกขึ้นไปเด้อ เฮ็ดเข้าไหมคือบ่เฮ็ดเข้าไหมก่อน
เดี๋ยวไปเอายังมาตาบก่อน เอาอย่าง
เอาเข้าตัวนี้บ่
เกี่ยวกันเลย นี่อยากนั่นพอด
เดี๋ยวเก่าน่ะงามแล้ว เป็นเที่ยงทีดีเลย มันนั่งโผล่มันเมื่อกี้
อืม
มัน
รับลง
มันบ่ขึ้นเลย
เอาเออการขึ้นสูง
ก็นั่นล่ะมันสิสอดมันสิสอดแจ้งแนวใด เอาเอิ้นมาให้ดู เออสุดแล้ว
เอามาตามมาตามบ้าก่อน ว้า ข้าวก็สิลุก
มันลงมันลงเทื่อแรกแม่นบ่ตั้งเทื่อแรก
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะ
โอ้วังหันลงไปตะยานโพดวังหัน เข้าแงบลงโลดเว้ย สิได้ไปตัดต้นไม้มาเฮ็ดอีกบ่นี่
โอ้ยพอแล้วอันเดียวพอละขี้คร้านเรา
พอแล้วบ่ โอ้ คือบ่เอาต้นท่อแป๊บ
อืม แล้วล่ะใช้คันนี้จูบเหรอคันยาวๆล่ะยังดีอยู่
บ่ <laughs> คันแข็งๆกันเนาะ
เออ
โอ้ยเฮ็ดหัวอันเฮ็ดคือโพดเว้ย
ตามข้างหลังเลย
คือบ่ตาบลัดข้างหน้า บ่าวเพิ่นต่อเฟียงทางครับ <laughs> ลงแฮงโพดเป็นปอง โอ้ย แต่ว่าบ่าวคันนี้ขออนุญาตพยาบาลหน่อยนะครับว่าสิขึ้นบิน
ขออนุญาตผู้ใหญ่มือสองโม
เออขออนุญาตพ่อใหญ่
ขออนุญาตใส่น่านฟ้าในการขึ้นบิน
อืม
บางแซมยังมาขอคลิปขอคลิปอยู่
ยังขอสิ
บางแซม
ขอคลิป
อืม ถอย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 
เอาซ้ำนี่แหละอยู่ซ้ำนี่ ต้องเล่นไกล เล่นไกลเฮ็ดหยัง ลมบ่แห้งนี่ ดึงขึ้นมันก็อยู่ตัว ดื้อบ่เด็ก ไล่อยู่นี่เลยบ่
บัว
ไปไล่อยู่ไสไล่นี่ละ
เดี๋ยวเท่านี้ละดาววะ หน่วยลงอยู่
ลงตัวแล้ว เมื่อยอย่าได้ตักลง
ตัก
ฮะ
ตักลงหน่วยแถวนี้บ้าวิบายแห่งตักดีไป
อยู่ก่อน มันสิขึ้นซ้ำเลย อยู่อยู่นี่มาไล่อยู่มองแป๊บๆไปดิ นี่ละมองนี้ละ เอามองนี้ละ
มาจับเอาเลยนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 ตักตักตักว่าตักตักว่าตัก ตักว่าตัก โอ้ข้างนี้ มึงมึง
โอ้ตาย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  มาทักนะ ได้อยู่บ่
ไล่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 เห็นก่อน เอาอะไรเอาได้เดี๋ยวขอไปเบิ่งไปเสี่ยวไปเบิ่งก่อนก่อน
หัวมันสิจับอยู่
พันสิเอวไว้
หัวหน้า
พันพันสิเอวนี่พันมาสี่มือหนึ่งกับพันเออ
เอ้าเย็ดไประบาดหัวหน้ากู
โอ้ย
เอาเบิ่งนี่สิแพบบ่ก็ขึ้นแนวนี้บ่แพบดอก นี่มันสิอยู่ซ้ำนี่นี่ บางหันมันขึ้นมาซื้อหน้าเลย บัดนี้เวลามันอวยลงที่มันฟึบลงโลด พี่จังมันปีนน่ะนะ
นี่เนี่ยสังเกตเบิ่งเขาตามบ้าว่าตรงเนอะแต่ข้างข้างไหนมันย่านกว่ามันจะไปข้างนั้นล่ะ
เออ
ครับไม่นี่ ลมรางแห้งลมพุ่งมาแห้ง หวยลงมาหาลมรางก่อน
ลองดึงมันเหรียญจะข้าวบ่มันอยู่ซ้ำใดนี่ มันคือบ่ถอยลงคือเบาอั่นคอยถอยลงดอกแดกดอกแดกลงว่ะ มีแต่สิอวยลงอย่างเดียวไอ้เพิ่นนี่
ดึงเอาเนี่ย
โอ้เออถ้ามันถอยลงแนวโอ้ยเด็กบ่เป็นหยังถ้าแนวนี้เรียบร้อย เรียบร้อยบ่บ่เว้ย อู้ย ปล่อยอยู่บ่
จักหน่อยก็ได้พี่ บ่ต้องปล่อยแรง บ่ได้เปิดกล้องมัน
เปิดแล้วเปิดแล้ว มันสิมีแสงกระพริบแมบแมบแมบอยู่
เออ นี่ แดนบ่าวยามเก้าโมงเช้า โอ้แน่นอนแรง
เด้งแพบแท้เด้งออกมาแนวนี้
บ่มีลมเด้ลมเทิงบ่มี
เออถ้ามันคอยอวยลงแนวใช่อยู่ เออถอยลงแนวนี้ เออ เรียบร้อยแนวนี้ ลงเทิงบ่มี
ลมเทิงบ่มีพี่
โอ้ก็ถอยแนวมันบ่แพบเด้
นี่เด้
อืมๆถ้าอวยแนวบ่บ่บ่ ยากอยู่นะ
ลมใต้มันแรงเด้
ดังดีเว้ยธนูว่ามันสิเฮ็ดบ่ดังฝีมือกัน ธรรมดาจัง ว่ามันสิมีแต่ความคุยบ่มัน ยุ่งบ่เด้ง
โอ้ของสวยเนาะ อืม ขาดระบาด ไปไปไหนวะ ส่วนอยู่ไสเนาะ
ดังดีเว้ย จะได้ ได้เรียนเป็นลูกศิษย์ด้วยเนี่ย ขูดธนูไปเรื่อยก็ดังเว้ย จังหวะนี้ละ อาหาหางมาเติมอีกเด้อเด้ง เมื่อวานจักสิซื้อแนวใดมาให้เนาะบ่ฮู้จักซื้อซื้อเส้นใดเส้นส่ำใด
สองจุดห้า ไอ้จุ่มสาม
คือจั่งเส้นไล่เลี่ยกันอยู่ บ่ส่ำกันบ่
บอกค่อยหน่อยกว่า
อ๋อ อืม
น่าจะหน่อยสี่
ถืกลมแรงแฮ่งดังดีเว้ย <laughs> โอ้ คิดว่ายังมื้อแลงเป็นตามีลมอยู่ดอกมื้อนี้
แถวนี้มีเด้ พูดเอาไอ้ผูไก่กามันตกอยู่แถวเฮียนเท่านี้
เออ เออแต่ขึ้นซ้ำนี่บ่มีปัญหา นี่แล้วนี่ ตอนเพิ่นอวยหาลมนี่แล้วนี่
จะยานแห้งย่ำด้วย มันโยนแห้ง
ปีกันบ่โกงใส่กันเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นไม้อันนั้นจอดกันคือสิโอเคอยู่นะคือจั่งแม่ลูกกัน
เบิ่งเดี๋ยวข่อยดึง ทักไอ้เฮ็ดไม้ดึงตรงกลางไว้พี่ ปกติบาวนี่เป็นบาวดึงบ่ค่อยหนักเดะ ด้วยสรีระมันมันสิมันสิขึ้นเจิดเจิดเจิดเรื่อย
โอ้เฮ็ดบ่าวเป็นตาขี้เดียดแรงเว้ย <laughs> แหลมพิจิตรอยู่
บ่สี่เหลี่ยมมุมฉากอู้เกือบขาดเลยหามึงหนุนดาวแล้วบัด
ปล่อยไว้ประมาณจักสี่นาทีให้มันอยู่ให้เชือกมันตึงซื่อ ลูกตัวนี้ไทบ้านได้ยิน หนักดีอยู่บ่
หนักอยู่ มันเป็นช่วงที่มันอวยหาลมมาซื่อดอกมันก็เลยเข้างับ
บ้านอื่นเข้าสั้นตัว
มักหนักก็ต้องฝึกน้ำ
ปลูกได้เลยนี่
ดีจักหน่อยหาหม้องผูก
ไป เอาไปหาหม้องปลูกกันละ
ฝึกดีจักหน่อยแหน่
บ่ นึกว่าสิคอยไปไล่อยู่หม้องปลูก โอ้ย นี่แล้วมังหันจุสิมาผีเว้ย จุสิเลยหัวมังหัน โอ้โห บ่ดีปานใดเด้ขึ้นมาแนวนี้ ถอยลง ถอยลง เออ ถอยลง อย่าไว้หัวลงก็พอ ต่ออยู่บ่นี่เสือก
ฮะ
ได้ต่ออยู่บ่
เชือกเส้นเดียวเด้อ
เรียบร้อยเด้ เออ ไว้หาลมแม่นี่เว้ย
โอ้
บ่ไกลดอก
เอาไปผูกของเก่าเขาเจ้า
ตกที่เฮียนดอกตะซี
อันนั้นใหญ่ไปผูกของเก่าพี่ดึกไปเจ้า ปิดปิดกล่องแล้วก็ลากไปไกลครับ
มาเลยเอากล่องมาเลย
มองได้มองเก่าวะ
หนึ่งกบ
อู้ เรียบร้อยดิ บ่ลงเว้ยเออ
มัน โอ้ย เมาดิเมา
เอาเลย นี่เอาไปผูกไปต่อไม้อีกก็ได้แล้วนี่ แต่ว่ามัน เออ เสือก ของหยังเนาะ เอาเดี๋ยวค่อยผูกกัน
เอาผูกซ้ำนี่ติ บ่ไล่มันสุดเลย
ดูสิ
สุดเสียกไหม
โอ้ยบ่ถึงบ่มี
บ่
นี่เอาขึ้นอีกหน่อยวะ
นี่เสือกเหลือบ่หลายเลยเสือก
เอาขึ้นอีกหน่อยเอา
ปวดฉี่จนบ่ปวดฉี่แล้วฮะ ก็สิไปเข้าห้องน้ำแล้วพี่
หรือเที่ยวซ้ำนี่บ่
ขึ้นอีกหน่อยก็ได้บ้าง ไปอีกหน่อยบ้าง
มัดเลยเจ้าของสิมัดทำได มัดเลย
เสือกยังอีก หลายเด้มันถึงหน่อยเด้เสือกมันเสือกกิโลหนึ่ง
อย่าไปนะ
เด็ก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 บ่อยู่แล้วเด็ก บ่อยู่แล้ว เหยียบบ่อยู่เลยเว้ย
เหนื่อยมาก เดี๋ยว นี่จังหวะโอ้ยนั่นนี่นะยากยาก
ผูกแล้วบ่
เอา
จ้าบ่จ้า
ปล่อยเลย
ปล่อยตึงเลยบ่
เออ
ตบไปเลยเลย
เอาค่อยๆไล่มา เออ
สุดยอด
นี่นะแต่ว่ามันหนึ่งเลย นี่จังหวะนั้นนี่ขึ้นนี่พี่โอ้เดี๋ยวไปดึงมึงรถนะผีข้างใน
สุดยอด บ่าวหนองเด้งครับ
ใส่เสื้อเขียว นี่ครับ อุ้ยสุดยอด
บ่าวยังก่อนสี่เหลี่ยม
บ่าวสี่เหลี่ยม <laughs> เออสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
ไม่ได้กี่เหลี่ยม
โอเคครับ ฝากติดตามช่องของผมนำนะครับ KONNOI สตูดิโอแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขานำ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเขานำเด้อ
เดี๋ยวสนุกเสียงมาลำจริงกัน
เออ
โอน
โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ
เมื่อยเมื่อยครับเมื่อยเมื่อย
เฮ็ดบ่าวเอ่อดวงนี้จักมือครับ
โอ้สามหมื่นเนี่ย แล้วแต่สิเฮ็ดนะ เราเนี่ยขี้ข้านเนี่ยกระเซ้าเรา
เออเปิด
มัดเนี่ยขี้ข้านมันกระเซ้ามัด
เออ เรียนบ่มีลมก็เรียน
แม่น ไม้นี่ก็เอาไว้สดมาเราเราก็ล้นไฟเอาโลด
โอ้สุดยอด
มันจังแล้วไว้
เอ้ย
เอาให้เปล่าแล้วงานด่วนเดี๋ยวลงเบิดก่อนไปแล้ว
เออ เออ
ลงทุนเบิดตั้งว่าสามสี่ร้อยนี่แล่นเอาอาศัยแล่นมือของมือเลย
เออ
เขาแล่นมันขี้ข้าน
โอเคครับ